ข้อสามครับ มันต่อเนื่องจากข้อสองอีกทีหนึ่งลูก นี่ดู ตัวตั้งชุดเดียวกันเลย เศษก็ตัวเดียวกัน ไอ้จำนวนนับทุกจำนวนเหล่านี้ ก็ทำหน้าที่เป็นตัวหาร มันต้องการเอาตัวหารที่มีค่าไม่เกินสามสิบเอามาหาผลบวกครับ เนี่ย ตัวหารทุกตัวที่ลูกคิดได้ ก็อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ มันต้องการเอาทุกตัวที่ไม่เกินสามสิบมาหาผลบวก ถ้าไม่เกินสามสิบก็คือแค่นี้ดิ เออ เพราะฉะนั้น แปลว่าลูกต้องทำทั้ง step หนึ่งสองสามสี่มาแล้ว โอเคไหมครับ ก็คือทำข้อหนึ่งข้อสองมาแล้วมันถึงจะมาทำข้อสามได้ โอเค งั้นตรงนี้ครูจะเขียนต่อเป็น step ที่ห้า step ที่ห้าจำนวนนับทุกจำนวนที่ไม่เกินสามสิบนี่ ตรงนี้ ไม่เกินสามสิบผลบวกของตัวหารเหล่านี้นะครับ ก็สิบสองบวกสิบสี่บวกยี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบแปดนะยี่สิบหกกับสี่สิบเก้าเจ็ดสิบห้าแค่นี้เองข้อนี้ งงงอะไรไหมเออกูตั้งทุกแบบคำถามที่มันจะเป็นไปได้ ที่เราจะไปเจอในข้อสอบได้